I was busy thinking.
สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่แอป CapCut นะครับ แอปตัดต่อที่ดีที่สุดที่ผมโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ มันมีทั้ง iPhone มีทั้ง Android นะครับ มันฟรีแล้วก็ไม่มีลายน้ำครับ อ่ะโอเค คลิปที่แล้วสอนไปแล้วนะครับ เบื้องต้นการตัดต่อนะครับ แต่ว่ายังติดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของคำสั่งสำเร็จรูปครับ เขาใช้คำว่าแม่แบบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดแล้วก็ลองเล่นให้ดูครับ แถบล่างครับ อันแรกเป็นกรรไกรใช่ไหมครับ อันที่ 2 คือแม่แบบครับ เราจะมาเล่นอันนี้ครับ แม่แบบนะครับ มันจะคล้ายๆพวก Snow นะครับ พวก B612 ครับ ที่ว่ามันจะมี template สำเร็จรูปให้เราเล่นนะครับ เล่นยังไงก็คือนี่ สามารถเลือกไถๆไถๆเอาที่ชอบได้เลยครับ แล้วด้านบนครับมันก็จะมีโหมดให้เราเลือกครับ มีแนะนำตามจังหวะวิธีการเล่นคู่รักเพื่อนและ Vlog ครับ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับ ตามสะดวกของเราเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นแนวยาวแบบนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น story ครับ แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแนวๆนี้นะครับ น่าจะเป็น YouTube ครับ ดูให้ดีแล้วกันครับ มันมีสัดส่วนไม่เท่ากันครับ มันจะคะๆกันไปแบบนี้นะครับ อย่างผมจะเน้นเป็น YouTube แล้วกันนะครับ เอาแนวยาว อย่างอันนี้ครับ อันนี้กดเข้ามาดูของคนที่เขาทำได้ด้วยนะครับ เนี่ย เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับ Vlog อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเพลงมันฟรีหรือเปล่านะครับ ผมกลัวมันจะไม่ฟรีเหลือเกินครับ ถ้าจะใช้ก็เดี๋ยวเอาที่มันสั้นกว่านี้ดีกว่าครับ อันนี้มัน 122 วิครับ เดี๋ยวหาที่มันสั้นกว่านี้สัก 15 วิ ผมละเสียวเพลงมันโดนลิขสิทธิ์เหลือเกินครับ อย่างเช่นอันนี้ล่ะ อันนี้ 12อันนี้น่าจะพอไหวครับ ก็คือมันก็จะมีโปรไฟล์นะครับ ให้เรากดติดตามนะครับ ของคนที่เขาทำนะครับ ก็มีหัวใจครับ กดหัวใจได้ แล้วก็กด 3 จุดนี่คืออะไรครับ บันทึกไปยังอุปกรณ์ โอเคครับ ทีนี้เราก็เลือกนะครับ มันจะบอกว่าของใครบันทึกทะเลแล้วก็ช่วงระยะเวลาครับ คือ 00.12 คลิป 14 แล้วก็ใช้ 210 นะครับ ไอ้ 00.12 ก็คือ 12 วิครับ คลิปก็คือใช้ 14 คลิปนะครับ มันเอา 14 คลิปมาต่อกันครับ เราก็เลือกใช้แม่แบบเลยครับ ปุ๊บ มันก็ให้เราเลือกวิดีโอครับ เราเลือกวิดีโอนะครับ มันให้ 14 อัน เราก็เลือกไปเลย 14 อันครับ วิดีโอกับภาพมันน่าจะสลับกันได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะต้องเป็นไซส์ที่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมสลับภาพด้วย จะได้แบบ ไม่งงครับ อ่ะ ลองกดถัดไป โหลดไม่ได้ครับบางอันก็คือโหลดไม่ได้ผมเข้าใจว่า สัดส่วนของวิดีโอผมอ่ะ มันน่าจะ เป็นแนวตั้งบ้างแนวยาวบ้างนะผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเอารูปแล้วกันครับมันจะได้ชัวร์ๆลองเป็นรูปนะ เดี๋ยวลองเลือกสัก15 10 14ครบอย่างครบแล้วครับกด ปุ๊บถัดไป ดูที่ว่านำเข้าได้ไหม น่าจะได้นะครับโหลดไม่ได้ครับถ้าโหลดไม่ได้อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับ ตัวไอ้นี่แหละน่าจะเกี่ยวกับตัวแอปของเขานะครับเราก็หาอันใหม่ครับอันนี้กี่วิ12วิอันนี้ก็ได้ครับ มันบอกใช้6คลิปครับอันนี้น้อยหน่อยแล้วก็กด ใช้แม่แบบครับอันนี้12วิ เดี๋ยวจะเลือกวิดีโอแล้วกันครับ6อันเองนะครับผมว่าน่าจะได้ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อ่ะ ลองกด โหลดเอฟเฟกต์ครับ ได้ครับ พอแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ผมไม่ชัวร์แม่งโดนหรือเปล่าครับมันก็ประมาณนี้แหละครับมันก็จะเล่น เนี่ยประมาณนี้ ตึ๊ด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 ประมาณนี้ปั๊บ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 วุบวิบวิบวับนะครับ มันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างครับ ก็คือแก้ไขวิดีโอครับถ้าเราจะเปลี่ยนวิดีโอครับกด ช่องไหนก็ได้ครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับสมมติเปลี่ยนดอกไม้ออกกดแก้ไขปุ๊บแล้วก็กดแทนที่ครับมันก็จะให้เราเลือกวิดีโอใหม่ครับเราก็เลือกอันใหม่ปุ๊บ แทนที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ หรือถ้า กดอะไรได้อีกกด crop ได้ครับสมมุติว่าเราจะ crop หรือว่าถ้าวิดีโอมันยาวนะครับเพราะว่ามันวิดีโอ1สมมุติ60วิมันใช้แค่ไม่กี่วิครับมันก็จะ ให้เราเลือกช็อตได้นะครับแล้วก็ยืนยันมันก็จะแทนช็อตนั้นให้เรานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเลือกอัตโนมัติครับเลือกช็อตให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีระดับเสียงครับสามารถเพิ่มลดได้อันนี้เสียงผมไม่ยุ่งนะ แล้วก็อีกอันนึงครับแก้ไขข้อความนะครับสามารถ พิมพ์เพิ่มได้ครับแล้วก็พิมพ์แก้ไขครับมันจะมีอยู่2อันครับในคลิปสามารถที่จะ กดแก้ไขข้อความครับ แต่มันคลิกแล้วก็พิมพ์ใหม่ได้ นะครับพิมพ์ได้ สมมติพิมพ์ cat ปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บได้เห็นไหมครับมาใหม่ปั๊บ ปุ๊บ เปลี่ยนได้จบแล้วครับแค่นี้เองทีนี้มันจะมีลายน้ำครับเห็นไหมครับด้านบน ถ้ากดส่งออกครับมันก็จะให้เซฟครับแต่ถ้า แชร์ไป TikTok ครับ มันไม่มีลายน้ำครับ นี่ครับเขาน่าจะทำมาเพื่อ support TikTok โดยเฉพาะเลยครับ สำหรับแต่งรูปให้กับ TikTok แต่งวิดีโอ TikTok อย่างเดียวเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย มาได้เลยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีลายน้ำด้วยครับโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ถ้าเซฟปกติล่ะ เซฟปกติได้ไหม เอาเมื่อกี้หายไปไหนครับ อ๋อ พอมันเซฟแล้วมันก็ทำลายตัวเองครับ เดี๋ยวผมเลือกใหม่ก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอ้โห มันทำลายตัวเองครับ เมื่อกี้ อ่ะ มาใหม่นะ ปึ๊บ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  ทีนี้ลองเซฟใหม่ ส่งออกนะครับ ส่งออกปกติล่ะ มีลายน้ำครับ อ๋อ ไม่มีลายน้ำเฉพาะตอนที่ส่งไปยัง TikTok ครับ ประมาณนั้นครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้แม่แบบครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเซฟมาแล้วมันมีลายน้ำจริงๆไหมนะครับ อันนี้ไหม มีครับ มีลายน้ำจ้า แต่ก็โอเคครับ ก็แนะนำให้เซฟลง TikTok ครับ แล้วค่อยไปเซฟจาก TikTok อีกทีครับ ถ้าไม่เอาไม่มีลายน้ำ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ